มาเบิ่งกันแม่นี้ลูกแม่นี้บัดนี้เวลาก็หมู่แล้วสามแม่อื่นเหลือตัวเดียวหมด หมูแต่ละตัวนะมันต้อง มีตัวหนึ่ง ที่ตายเวลามันได้ออกมานะ บ่ตายออกมาจากท้องก็ ส่วนมากจะตายออกมาจากท้องหั่นละอืม มาสังเกตเบิ่ง เบิ่งดูแม่นี่เป็นอะไร อุ๊ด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  แม่จะไปกินอาหารยังไม่มาบ่แม่ ว้าย มีแม่นโตมาเฮ็ดทางอีกบ่รู้เพิ่น ให้ได้แต่มีห่มตัวนี้ อุ๊ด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 เย็นเด้เนาะมาหดน้ำให้รถ ลูกอีด่างนะสึกโตคือแนวบ่แข็งแรงบัดซุมนี้บัดแข็งแรงเด้อเด้ อุ๊ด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  ออกมาเบิ่งดู บักเทิกหมดเลยแม่นี่ สองแม่นะเป็นตัวแม่ แข็งแรงผิดกัน ตัวนั้นมันจะเป็นจ้อยๆแม่ลูกอีด่าง โอ้ยหมดจื้อเลยออกมานะแม่ หมดจื้อแล้วหมดจื้อแล้ว ได้อัน ประมาณตอนแรง ตอนแรกวันพฤหัสเมื่อวานวันศุกร์มื้อนี้ตอนเช้าวันเสาร์ ได้สองมื้อสามมื้อแต่แข็งแรงก็เท่ เอ้าตัวนั้นเอาเหี้ยไปใส่แล้ว ออกมาออกมา หมุนเข้าไปในปากสละเลย อุ๊ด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  บ่ได้หูเด้ หมดครบตาแล้วฮะ อืมอืมเพิ่นไม่ให้จับได้ อืม เล่นอยู่ อืม เอ้าน้ำไปจัง ดอกหญ้า สามตัวเพิ่น อืม เลี้ยงสิลายอยู่ แต่งไทยอัดราด บักเทิกบักเทิกหมดเลยบ่ฮะ ยังบ่เห็นคักยังบ่มั่นใจว่าเป็นบักเทิกหมดบ่ ใส่เบิ่งดูเบิ่งดูกองดากมาชิกองดากมาชิ มีอีมีไหม หืม ไหนเบิ่งดู นี่ก็บักเทิก อันนี้ก็บักเถิก ใช้บักดูห่าน เว้ยยังเหลือตัวนี้ตัวเดียว ยังบักเถิกหมดอยู่ดอกวะ สิบักเถิกเปิ้นหา โอ้ยบักเถิกเบิดแม่นี่ฮะ มีแต่บักเถิกรำบักเถิกรำ มาเร็วมาเร็ว แม่จะออกไปหากินปลาแล้วมันได้ลูกหลายตัวได้สามตัว กันคือลูกตัวนั้นจะได้ตัวเดียวเนาะบุนี่ อีด่างนะทิมมาลูกอีด่างเนี่ยเรื่องลูกบ่เป็นนะ ได้ลูกมือแรกก็แม่น ได้ยินเสียงฮ้องก็ไปหากินปลาลูกรถนะ เขาทันได้ขึ้นมาซ้ำ ดุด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  ยังยานคนอยู่ เหมือนมดกัดตาหรอฮะ อืม อืม ออกมาออกมาอุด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 ไก่ดอกอยู่กันสามตัวมีหมู่ แม่นหยังอุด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 ขี้ดื้อกระหมู่แล้วเพิ่นขี้ดื้อกระหมู่แล้วเบิ่งชงมานี่มานี่มานี่ ขี้ดื้อกระหมู่แล้วมึงอ่ะอืมอืม เอาใช้เบิ่งดู โอ้ยอย่าดื้อเลยเฮ อย่าดื้อ มดครบตาโอ้ ห้องวิกวิก สิเอามดออกจากตาให้นี่ มายังเล่ หืม หืม มาสำรวจความเรียบร้อยอย่างอยู่นี่ โอ้เพิ่นเย็นอยู่ในเงาสาระ อย่างแหละ มาเบิ่งน้องๆอยู่แหละ หืม อ่า ไม่ทำนะ แม่เพิ่นก็ออกไปแล้วเขาบ่เข้ามาเด้ทิ่มลูกเว้นโอ้ย เอาหมุนเข้าไป ถ้ามันหมุนเข้าไปบัดนี้